สวัสดีครับ ผมช่างเอนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูงานยกเครื่องอีกหนึ่งคันนะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 3000 VGS ของ D-Max ปี 07 ก็ลูกค้าเข้ามาตรวจเช็ค เครื่องสตาร์ทติดยาก แล้วก็มีน้ำมันรั่วซึมทั้งตัวเลยนะครับ ก็สาเหตุมาจากเครื่องยนต์ที่มันหลวมเกินไป ไม่มีกำลังอัด ผมก็เลยแจ้งลูกค้าว่าต้องยกเครื่องลงมาทำการฟิตโอเวอร์ฮอนใหม่ พอลูกค้าอนุมัติก็ทำการยกลงมาเลยนะครับ ประวัติของรถคันนี้ก็เป็นรถที่ลูกค้าซื้อมือสองมาโดยการประมูลนะครับ ก่อนที่จะทำการรื้อชิ้นส่วน ผมก็เดินสำรวจอุปกรณ์รอบๆตัวเครื่องก่อนว่ามีอุปกรณ์ตัวไหน ผิดปกติชำรุดเสียหายอะไรบ้างนะครับ ก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆ จากนั้นก็ค่อยๆเริ่มทำการรื้อ ก็ถอดอุปกรณ์รอบๆตัวเครื่องยนต์ออก ท่อรั่วไม่ดี ท่อรั่วไม่เสีย ชุดฝาครอบวาล์วนะครับ จากนั้นก็เปิดฝาสูบ ยกฝาสูบขึ้นมา ผมก็เห็นรอยการพ่นสแลกที่ประเก็น ก็เลยมั่นใจว่าเครื่องตัวนี้เคยโอเวอร์ฮอนมาแล้วแน่นอน นี่ครับ รอยสแลกสีแดงๆเต็มเลยนะครับ ตัวฝาสูบก็ค่อนข้างที่จะเสียหายเยอะ ตาน้ำผุ เนื่องจากลูกค้าก็ใช้น้ำเปล่ามาด้วยแหละ จากนั้นก็มาถอดตัวประกับเพลาเข้าเหวี่ยง ก็ตรวจเช็คชาร์ปเพลาเข้าเหวี่ยง สภาพชาร์ปเป็นแบบไหน ตรวจเช็คชาร์ปเพลาเข้าเหวี่ยง การสึกหรอต่างๆ จากนั้นก็เริ่มทำการรื้อตัวลูกสูบออกมาดู ตัวลูกสูบก็สึกหรอตามการใช้งานนะครับ ด้านชายกระโปรงของตัวลูกสูบ ก็ด้านชายกระโปรงก็จะสึกหรอมากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันจะเสียดสีกับตัวผนังของกระบอกสูบ นี่นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็เดี๋ยวผมต้องประเมินราคารายการเสียหายให้ลูกค้าอีกรอบนึงนะครับ